ราบคารวะท่านอาจารย์หมอเกี่ยวที่เคารพยิ่งค่ะกราบคารวะครูรุ กราบคารวะพี่น้องหมู่กลุ่มทุกท่านค่ะ ชื่อสาวรสเลาเวอร์ค่ะอายุห้าสิบปีเป็นเด็กวิชชารามค่ะ จะมาส่งการบ้านเรื่อง กิเลสมันไม่ได้ดั่งใจค่ะ เมื่อเช้านี้ค่ะ คือเห็นกิเลสตัวเองคือพ่อบ้านตื่นสายกิเลสมันก็บอกว่า ทำไมตื่นสายทุกวันเลย ไม่รู้จักตื่นแต่เช้าแดดที่เมืองไทยมันร้อนพอตื่นมาก็แดดร้อนแล้วทำงานก็ไม่ได้ <laughs> ร้อนมาก มันร้อนมากเลย คือพ่อบ้านเขาจะตื่นสายเพราะเขาบอกว่าเขาสู้แดดไม่ไหวมันมันเพลียมาก เขาบอกว่ามันเพลียมากอ่ะคือเขากลางคืนเขาก็นอนไม่สบายเพราะมันร้อนมากเขาก็นอนตื่นสายทุกวันค่ะ นี่เราก็ มีมีมีความแบบว่าเออเห็นกิเลสว่ามันไม่ชอบให้เขาตื่นสายมันอยากให้เขาตื่นเช้าเหมือนเราเพื่อมาออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็สวนกิเลสไปว่าเออ เขามาอยู่ประเทศไทยเขายังไม่เคยชินน่ะก็เหมือนมึงไปอยู่บ้านเขาแหละถ้าเธอไปอยู่บ้านเขาน่ะก็เห็นตื่นสายเหมือนกันเพราะว่านอนไม่หลับมันหนาวมาก เขาก็นอนไม่หลับเพราะเขาร้อนมาก ก็เหมือนกันเลยเนี่ยเห็นไหมแกน่ะแกก็ยังตื่นไม่ได้เพราะอากาศมันเปลี่ยนคือเขายังไม่เคยชินกับอากาศบ้านเรา เราไปอยู่บ้านเขาเราหนาวมากแล้วก็นอนไม่หลับตอนกลางคืนเขาก็ตื่นสายเขาก็ไม่เห็นว่าอะไรเราไม่ว่าเราจะตื่นตอนไหนอะไรเงี้ย แล้วแกจะอะไรนักหนาแกก็หืจ้องแต่จะไปว่าเขานะแกทำมาแล้วแกจะไปว่าเขาเพื่ออะไร ต้องปล่อยเขาให้เขาได้ปรับตัว ค่ะก็สวนกิเลส ถ้าแกยังเป็นอย่างนี้นะ ตัวแกทั้งนั้นเลยเนี่ยที่ทำมาน่ะ ตัวเองตื่นสายได้คนอื่นตื่นสายไม่ได้แกนี่ไม่เห็นแก่ตัวไปไหมเห็นแก่ตัวมากไปไหมเนี่ย เขาก็กำลังปรับตัวอยู่ก็คือสอนกิเลสอยู่สักพักนึงค่ะกิเลสมันก็เออจริงนะเราไปอยู่บ้านเขาอะ เราก็ยังตื่นสายเลยเพราะเรานอนไม่หลับกลางคืนนะคะมันหนาวอะ ไปใหม่ๆอะค่ะไปปีสองปีแรกนะก็ยังปรับตัวไม่ได้เลยค่ะ ก็ก็กิเลสมันก็ยอมอะค่ะโอ้ใช่เห็นด้วยเนาะเราไปอยู่บ้านเขาสองปีเราก็ยังตื่นสายเพราะเราปรับตัวไม่ได้แล้วเราก็เลี้ยงลูกด้วยนะคะตอนนั้น แล้วก็กิเลสมันก็ไม่ว่าอะไรค่ะเพราะว่ามันเห็นแล้วว่าตัวเองอ่ะเป็นคนทำอย่างนี้มาก่อนคือตื่นสายกลางคืนก็นอนไม่หลับเพราะมันหนาวมากค่ะก็เลยพ่อบ้านแกก็ร้อนมากแล้วแกนอนไม่หลับ แกมานอนหลับช่วงเช้าๆอากาศมันเย็นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปิดแอร์ก็นอนไม่หลับ <laughs> ก็กิเลสมันก็เลยตายค่ะเพราะมันกิเลสมันเกี่ยวพ่อบ้านค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ เขาก็มาทดสอบเรานะ ว่าเรายังอยากได้
ค่ะ
<laughs> ยังอยากได้ดีจากผู้อื่นอยู่หรือเปล่านะแต่จริงๆแล้วการที่เราอยากจะทำจะได้ดีหรือไม่ดีมันก็ต้องอยู่ที่วิบากดีร้ายของเราเนาะเราไปคิดดีมันก็ได้ดีแต่เราไปคิดชั่วจะเอาจากคนอื่นนี่มันคิดโลภมากนะคะมันเป็นการ ที่จะไปเอา กุศลที่ไม่ใช่ของเราเนาะมันเป็นการผิดศีลข้อเป็นผิดศีลข้อสองเนาะ คือท่าน
มันหวัง มันหวังดีประสงค์ร้าย
<laughs> ใช่ค่ะมันนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละกิเลสนี่เขา มันเสี่ยมสอนในทางที่เลวร้ายจริงๆนะแต่ถ้าเราคิดไปอย่างนั้นแล้วเราก็รู้เนาะว่าถ้าเราคิดไปแบบนั้นแล้วมันมันทุกข์ นะ
ค่ะ
ใช่ <laughs> พอเราคลายความคิดที่จะเอา ความยึดมั่นถือมั่นเราก็หายทุกข์ใช่ไหมคะมันก็เบากว่าใช่ไหมคะคิดแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วก็สบายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็เคยเป็นมาก่อนเราก็เออก็ต้องสวนตัวเองค่ะสวนกิเลสตัวเอง <laughs> อย่าไปอยากได้อะไรจากเขาค่ะก็สบายใจค่ะก็คือรู้สึกว่าเอ่อที่ตั้งศีลมาค่ะก็คือภาคเพียรที่จะ พยายามลดก็คือไม่ไปปลุกแกแล้วค่ะก็ปล่อยให้แกนอนสายแต่มานั่งเถียงกับกิเลสด้านนอก <laughs> ข้างนอก ให้แกนอน
ค่ะเนี่ยเนี่ยเนาะถ้าสมมติว่าท่านตื่นเช้านะอาอาสวรสก็จะได้สมใจใช่ไหมอาสมอาสวรสก็จะไม่ได้ล้างกิเลสตัวนี้เลยค่ะ
ล้างค่ะไม่ล้างเลยแล้วไม่เห็นด้วยค่ะคือมันสมใจแล้วไงเออเขานอนตื่นสายมันได้เห็นกิเลสตัวเป็นๆของเรา <laughs> แล้วก็ออกมาเถียงข้างนอกเราก็จะตื่นมาตีเอ่อตีสี่กว่าๆแล้วก็เอ่อออกกำลังกายด้วยอะไรด้วยค่ะพอตื่นมามันก็เริ่มไล่กิเลสอ่ะ เอ๊ะทำไมไม่ตื่นจะได้มาทำสปอร์ตอะไรเงี้ยมันหวังดีประสงค์ร้ายอย่างที่ว่าค่ะ <laughs> คือมันอยากได้ดังใจแล้วก็เห็นกิเลสนะคะเราก็เลยออกมาข้างนอกแล้วมาสวนมันอยู่ข้างนอกค่ะสวนตรงเพิงกระเดี่ยงนะคะครับ
ค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะอาสวรส เออสนุกดีนะคะเอาจะเห็นพี่น้องว่าเราการจับกิเลสของพวกเรานี่หรรษามากเลยนะคะดีใจที่ได้เจอกิเลสนะแล้วก็จะได้ล้างมันใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ก็ค่อยยังชั่วแล้วค่ะคือค่อยๆลดมาได้แต่บางทีก็หลุด แต่ก็ก็ยังเห็นกิเลสตัวเองค่ะตอนนี้ก็ต้องขอบคุณครูรู้แล้วก็ทุกท่านนะคะที่มีมูลมิติคอยชี้ให้เราได้เห็นนะคะ ถ้าถ้าเราฝึกคนเดียวเราก็คงแบบฆ่ามันไม่ได้สักตัวค่ะตอนนี้มันก็คงโตแล้วเราก็ตายนะ
ค่ะสาธุค่ะนำมาแบ่งปันอีกนะคะ
ค่ะ
ค่ะท่านต่อไปนะคะพี่จวงค่ะ